ม เออเราอยากรู้ว่ามันมีเรื่องแบบคาร์บอนไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย มีแค่สัปดาห์เดียวในวิชาหนึ่ง
เป็นแบบแค่แบบเหมือนส่วนหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย เออใช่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 อืม
ในวิชานั้น อยู่ในของวิชาอะไรจำได้
มันชื่อวิชา Environmental System Management การจัดการระบบสิ่งแวดล้อม
อ่าเหมือนแบบเขาแค่เกริ่นๆใช่ไหม
อืมทีนี้เคยถามอาจารย์เขาว่าทำไมถึงต้องแบบไปนั่งดูเรื่องคาร์บอนทั้งนั้นที่อะไรนะน้ำในประเทศไทยมันยังเน่าเสียอยู่เลยแบบน้ำในคลองมันก็ยังเน่าเสียแล้วคือเราจะไปดูคือทำไมเราไปสนใจเรื่องคาร์บอนแบบไปนั่งลดคาร์บอนมันจะช่วยแก้ปัญหาในสิ่งแวดล้อมได้เขาบอกว่าคือเขาก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าคือพอมันทำกิจกรรมที่มันเกิดผลทางลบต่อสิ่งแวดล้อมอะไรคาร์บอนมันจะเป็นหนึ่งในมาตรวัดที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติมันเกิดน้ำเสียมันก็จะเกิดมีเทน ถ้าเกิดสมมติมันเกิดการเผามันก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เราก็จะไป track กับกิจกรรมพวกนั้นแล้วเราเอามาเป็นมาตรวัด
เหมือนโดยปกติเราไม่สามารถ track ได้แต่คาร์บอนพวกมีเทนอะไรมันเป็นสิ่งที่เราสามารถวัดได้
เออมันก็ไม่วัดอะเราก็ไปดูกิจกรรมแล้วจากนั้นสมมติเราก็คูณกิจกรรมอะเราไม่ได้ไปวัดตรงๆอยู่แล้วอะว่าแบบไอ้มันปล่อยออกมาจากบ้านนี้เท่าไหร่อย่างที่เข้าใจอะเนาะว่ามันมีอะไรนะ
จากการ อ่า
scope 1 scope 2 scope 3อะไรอย่างเงี้ยคือมันดูกิจกรรมจากนั้นมันก็เอากิจกรรมตรงนั้นไปคูณ factor อยู่แล้วว่าแบบกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่กิจกรรมนี้ดึงไฟฟ้ามาจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะคำนวณเชิงอย่างนั้น
ก็แบบอาจจะไม่ได้เรียนเป็นแบบวิชาแบบขนาดนั้นแต่ว่าเป็นแค่ subject หนึ่งในรายวิชา
เออใช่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 
แล้วแบบ แล้วอยากรู้ว่าแบบโดยรวมมันแบบเรียนยากปะ
เรียนยากไหม
น้องเล่นอะไรได้
ก็คิดว่า
น้องเล่น
มันเรียนกว้าง
น้องเล่น
เรียนกว้าง
คือเออ
บริหารก็กว้างนะ
คือ
แต่กว้างคนละแบบ
ไอกระบวนการกำจัดอะไรต่างๆเราใช้กระบวนการที่มันเป็นแบบ
สไลเดอร์
engineering ฝั่งพวก เคมี วิศวะเคมีอะไรเงี้ยเรื่องการตกตะกอนเรื่องอะไรอะไอเรื่องการดูดซับอะไรเงี้ยเป็นเหมือนหน่วยพื้นฐานที่เคมีเขาเรียนแล้วเราเอามาใช้ ในกระบวนการสร้างอาคารผลิตภัณฑ์ต่างๆไอเรื่องการตกผลึกอะไรเงี้ยเราไม่ได้เรียนเพราะเป็นกระบวนการในการสร้างแต่เราเรียนกระบวนการในการกำจัดของที่มันมาจากน้ำแล้วคืออะไรนอกจากที่เราเรียนไอ้พวกเนี้ยเราก็ไปเรียนในเรื่องของฝั่งเครื่องกลที่เป็นอากาศ
อืม อืม
คนอาจจะคิดว่าเครื่องกลมันเรียนแบบพวกอะไรนะ machinery แบบพวกเครื่องจักรเป้งเป้งเป้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ใช่คือเครื่องกลเนี่ยมันเรียนเรื่องของไหลเรื่องอากาศไหล
อ่า
กันด้วยเออ คือเนี่ยแล้วไอ้พอเป็นเรื่องของอากาศเราก็ได้เรียนในฝั่งที่มันเป็นเครื่องกลด้วยอย่างแล้วในเรื่องของ ขยะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เรียนแค่เรื่องการระบบการจัดเก็บเราเรียนในเรื่องของระบบฝังกลบเราเรียนว่าเราต้องขุดยังไงต้องมีชั้นอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของโยธา
อื ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะ
ความรู้มันก็หลากหลายถามว่าถ้าเกิดในเรื่อง
ค่ะ
ของความยากเราไม่ได้เรียนตึงเครียดเท่ากับพวกโยธาพวกเครื่องกลอยู่แล้วเพราะเด็กเราน้อยอาจารย์เรา friendly เออจากนั้นปุ๊บแบบคือ ถ้าเกิดสมมติคุณเข้าตลอดอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่เอาคุณตาย
ไม่เอาคุณตาย <laughs> เกรดคงแบบไม่
เออ
ถ้าขยันเข้าหน่อยส่งการบ้านหน่อยก็คงไม่ติด F ว่าง่าย
ใช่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 ก็ถ้าเกิดวิชาภาคเนี่ยยังไม่เคยเห็นใคร F อ่ะ
ๆอืมจริงเหรอ
เออใช่
วิชาภาค
วิชาภาคเออ
แต่ถ้าวิชา
วิชานอกก็แล้วแต่บุญแต่กรรม
แล้วแต่กรรมที่เราทำมาแบบคนที่ในคณะเนี้ยควรจะเป็นคนที่แบบเออมีนิสัยยังไงหรือว่าชอบวิชาไหนมาก่อนไหม
เออ อืถ้าเกิดชอบเนี่ยอาจจะต้องชอบพื้นฐานในเรื่องของเคมี
อืม
เคมีเป็นหลักเลย
อืม
แล้วแต่เคมีเนี่ยมันก็ เออถ้าเกิดเคมีมันก็ค่อนข้างลึกอยู่นะในเฉพาะเรื่องของไอ้ขยะอันตรายเราเรียนถึงเคมีอินทรีย์เพราะขยะอันตรายส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของพวกเคมีอินทรีย์ไอ้พวก ไอ้
มันจะมีอะไรอินซีกับอินซีปะ
อนินทรีย์ก็แบบพวกอะไรนะไอ้พวกวงคาร์บอนวงเบนซีนไอ้พวกเนี้ยเคยได้ยินไอ้วงเบนซีนเนี่ยกำจัดยากเพราะมันเสถียรมันมีวงครบเออไอ้พวกสารที่มันเสถียรเสถียรทั้งหลายแหละพอมันเข้าไปอยู่ในร่างกายร่างกายเรากำจัดออกไม่ได้เพราะขนาดอยู่ในระบบเราเราก็ยังกำจัดยากไปอยู่ในร่างกายเรายิ่งกำจัดไม่ได้ใหญ่
ก็คือหลักๆต้องเคมี
เคมีใช่แต่คือถ้าเกิดถามเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะตกใจกับเรื่องชีวะ
ชีวะก็ไม่ใช่ชีวะที่เคยรู้จัก
ชีวะเราจะเรียนเกี่ยวกับพวกไบ micro bio organism เป็นส่วนใหญ่ไอ้พวกแบบพวกชีวะไอ้พวกจุลชีวะต่างๆไอ้พวกระบบ fungi ฟังอะไรทั้งหลายไอ้พวกอะไรนะแลคโตบาซิลลัสไอ้อะไรทั้ง
ไอ taxonomy
เออมันเราก็ไม่ได้เป็นตั้งจำชื่ออะไรขนาดนั้นหรอกเราแค่รู้ว่ามันมีแบบกลุ่มนี้กลุ่มนี้มันเกิดขึ้น
อ่า
ในบ่อเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้แล้วเราก็
อืม
track ให้ถูกว่ามันเกิดตัวอะไรบ้าง
แต่ฟิสิกส์ไม่ค่อยมาเกี่ยวข้องเท่าไหร่
ฟิสิกส์ก็เกี่ยวเกี่ยวอย่างเช่นในเรื่องของการของไหลเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยที่แบบฟิสิกส์ภาค
เกี่ยวด้วย
mechanic อะไรอย่างเงี้ยที่บอกคืออะไรนะของไหลเนี่ยมันจะแยกออกคือก่อนอื่นเนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะแยกออกเป็นของแข็ง ของไหลแล้วของไหลก็จะได้เป็นของเหลวกับไอ้นี่ใช่ไหมคือ ของแข็งเนี่ยไอ้เรื่องความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้เรียนในวิศวะสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วถ้าเกิดจะเรียนก็คือเป็นเรื่องของขยะที่มันเป็นของแข็ง แต่ถ้าเกิดสมมติจะเป็นไอ้หลักๆที่เราเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของของไหล ของไหลเนี่ยที่เราเรียนเยอะเนี่ยจะเป็นเรื่องของเหลวที่เป็นน้ำมากกว่า คือถามคำถามคือมันต่างยังไงไอของน้ำกับอากาศเนี่ยต่างกันตรงที่ เขาเรียกว่า compressible fluid ตรงที่แบบถ้าเกิดสมมติเราใส่แรงดันลงไปในน้ำน้ำมันอัดตัวแต่อากาศมันยุ่น
อืม
ลองอัดความดันเนี่ยมันแบบ มันไม่มีอะถ้าเกิดสมมติอัดน้ำอะน้ำมันแบบมันจะไม่สามารถอั
อาจจะมากกว่านี้แล้ว
ดได้เอออะไรอย่างนั้นนะมันจะแบบ
อ่า
มันไม่สามารถ compact มันไม่สามารถอัดลงไปได้แต่อากาศมันมีช่องว่างเยอะมันอัดลงไปแรงดันอากาศมันก็ยังมีช่องว่างให้อัดเออ
เออเราพอรู้จักคำนี้ไหมคำว่าพลาสมา
พลาสมามันคือเป็นสถานะของไหล ที่แตกตัวเป็นประจุที่มีประจุมันจะนำไฟฟ้าคือปกติอากาศไม่นำไฟฟ้า แต่พลาสมามันจะนำมันจะเป็นสถานะที่แบบถูกกระตุ้น
เหมือนเคยเรียนจำได้ว่าเคยเรียนตอนมต้นมั้งแล้วมันพูดเรื่องพลาสมาแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะแล้วก็รู้สึกว่ามันคืออะไร
อืม เขาก็สารที่โดนกระตุ้น
แต่ว่าหลักๆมันใช้อะไรได้บ้าง
เอาไปในส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในห้องแลบ
ห้องแลบมากกว่า
อืม เวลาในเครื่องมือวัดเราก็จะได้ยินชื่อนี้เยอะหน่อยเพราะว่าแบบมัน